หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษได้เสนอข่าวสีจิ้นผิง Double Down on China Zero COVID Policy at Party Congress ระบุว่าในการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 ที่กรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวถึงนโยบายซีโร่โควิดหรือแผ่นดินปลอดโควิดว่าเป็นเหมือนสงครามของประชาชนเพื่อหยุดยั้งการแพร่กระจายของไวรัสแม้เศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์แต่ผู้นำสูงสุดของจีนยังคงยืนยันว่าจะใช้นโยบายดังกล่าวต่อไป เรายึดมั่นในอำนาจสูงสุดของประชาชนและอำนาจสูงสุดของชีวิตเรามุ่งมั่นที่จะให้ความสำคัญกับประชาชนและชีวิตเป็นลำดับแรกและยึดมั่นในหลักการซีโร่โควิดจีนบรรลุผลเชิงบวกที่สำคัญในการป้องกันโรคระบาดโดยรวมและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ขณะที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกผ่อนคลายมาตรการการควบคุมโรคโควิด -19 ลงเนื่องจากปริมาณการฉีดวัคซีนจีนยังคงเดินหน้ามาตรการอย่างเข้มงวดเช่นการล็อกดาวน์และการตรวจคัดกรองหาเชื้อในวงกว้างท่ามกลางสัญญาณบ่งชี้ว่านโยบายซีโร่โควิดกำลังสร้างความผิดหวังให้กับสาธารณชนล่าสุดเพิ่งเกิดการประท้วงโดยมีการแขวนป้ายข้อความระบุว่าเราต้องการอาหารไม่ใช่การตรวจ PCR บนสะพานสีถงในกรุงปักกิ่งไม่กี่วันก่อนการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนจะเริ่มขึ้น นอกจากเรื่องนโยบายควบคุมการระบาดของไวรัสโควิด -19 สีจิ้นผิงยังแถลงเกี่ยวกับนโยบายของจีนต่อไต้หวัน โดยระบุว่าเรื่องของไต้หวันเป็นเรื่องของชาวจีนเองและขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวจีนแต่ยังยืนยันในแนวทางการรวมกันโดยสันติโดยความพยายามและความจริงใจอย่างดีที่สุดถึงกระนั้นจีนก็ไม่รับปากว่าจะไม่ใช้กำลังและจะสงวนทางเลือกที่จะใช้มาตรการต่างๆที่จำเป็นทั้งหมด ทั้งนี้จีนมองว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนขณะที่ไต้หวันซึ่งเป็นเกาะนั้นมองว่าตนเองแตกต่างจากจีนแผ่นดินใหญ่ความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 โดยจีนได้จัดการซ้อมรบบริเวณใกล้กับไต้หวันเพื่อตอบโต้การเยือนไต้หวันของแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาทั้งนี้สีจิ้นผิงในวัย 69 ปีน่าจะได้ดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของจีนต่อไปโดยจะเป็นสมัยที่ 3 ทำให้กลายเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดนับตั้งแต่ยุคของเหมาเซตุงและผู้ก่อตั้งผู้นำสูงสุดคนแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีนขณะที่ในการแถลงนโยบายด้านเศรษฐกิจประธานาธิบดีสีระบุว่าตนยังคงยืนยันเรื่องการให้เอกชนมีบทบาทสำคัญในการสร้างการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP ของประเทศ